ดูซิว่าเราอยู่ที่ไหนอ่ะวันนี้อ่ะดูสิไม่มีรถสักคันเลยเราเป็นคนแรกของที่นี่เดาสิ one two three four five six seven เราอยู่ที่ ประตูสยามนะคะดอยผาตั้งค่ะ เฮ้ยยังไม่ได้สวัสดีเลยค่ะทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่ <laughs> ประตูสยามดอยผาตั้งนะคะสวัสดีคนนี้คือ คนนี้คือเอ่อ he is มงนะคะเป็นมงนะแล้วก็คนนี้ สวัสดีเขาก็คือมงเหมือนกันดูสิกระโปรงเขา แล้วก็ยาวค่ะทุกคน วิวสวยมาก ดูสิ เช้านี้อากาศเย็นๆนะทำไมเราถึงขึ้นมาที่นี่เพราะว่าเมื่อวานอะฝนตกหนักมากก็เลยคิดว่าขึ้นมาต้องเจอหมอกแน่ๆแต่ไม่รู้ว่าจะเจอเปล่านี่คนนี้เขาจะเป็นเย้านะหมวกเขาจะเป็นแบบนี้ เฮ้ยเดี๋ยวจะขึ้นไปดูกันค่ะตอนนี้หกโมง สามสิบ หกโมงครึ่งนะคะ หรอ ว้าว <laughs> ไปดูกัน ตาอยากเอาโอ้ยจริงเหรอ จะไม่เห็น มีคนเอา ขำทำไมพูดขำทำไม
ว้าว
ก็ตกใจจริงๆไง ตาแม่เธอไปไหนอ่ะ
สวยมาก
แม่ไปไหน แม่น่าจะไปเข้าห้องน้ำนะ
ตัวละ
ฮะ เนี่ย
ไม่มามีของข้างล่าง
แม่น่าจะไปเข้าห้องน้ำ หรอ
บอสโอ้ดาดูสิสวยมากยังไม่เคยเห็น
แล้วมันกินได้ไหมอ่ะทุกคน
ลองได้ลองเลย
ไม่รู้เดี๋ยวลองถามแม่ก่อนมันสวยมาก มันเหมือนแบบ เหมือนลูกอะไรไม่รู้ว่า
ลองเลยลองเลย
นกกินหรือเปล่าอันนี้
ฉันก็อยาก ฉันก็อยากรู้
ไม่ มันเยอะมากเดี๋ยวจะถ่ายกล้องหลังให้ดูนะมันแบบนี้ มันน่าจะหวานนะชิมดูไหม
ชิมเลยชิมเลย
ไม่เอากลัวเดี๋ยวกินไม่ได้เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะมันสวยอ่ะ นี่เลยค่ะทุกคนอันนี้เป็นลูกของดอกซากุระนะต้นเขาจะเป็นแบบนี้นะ ซากุระไทยแลนด์นี่ ถ้าเรามาช่วงที่ดอกเขาออกอะมันจะสวยมากเพราะมันจะเรียงรายแบบนี้เลยสวยงาม นี่เลยค่ะท้องฟ้าสดใสมากเย้ วันนี้เราก็จะเจอวิวสวยๆเลยนะเดี๋ยวไปดูกันค่ะเราน่าจะขึ้นไปบนดอยประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีหรือ ยี่สิบ นาทีนะอาจจะ สามสิบ นาที ไม่ถึงหรอกน่าจะ สิบถึงสิบห้า นาทีแม่จะจีน้อยแล้วนอกไปแล้ว
这个，这是不能这样能走。
แม่ไม่เคยเห็นดอกเออไม่ใช่ดอกลูกนี่แม่ไม่ดูใกล้ๆนี่
哦，
มีเลี้ยงไซส์อย่างหนึ่งจริงๆนออืม
对了，我听了。
อืม
别去到那多，
โอ้มาซ่าอ่ะ
别去到那多。
จริงๆสัตว์มันจะน้อยหนึ่งปุ่มกันเลย
哦，算了，那你去家搞搞，你把你去多都先搞啊，
ก็เข้าเลยจ้ะเนาะเมา
搞搞点毛。
ไม่เมาหรอกแต่เสียอย่างนึงป้องกันเตาจะแสงแกนุ่งจิเนาะ
怎样？弄这去拿就好拿去。你拿了就拿。
แม่บอกว่าไม่ต้องชิมหรือเมา
哎，那就没别装了，那就别装去吃果果哎。不错嘞，
มูมาก มีความสุขมีความสุข
我哎，就摸老公哎，是啊。
เราจะขึ้นแล้วก็จะพาทุกคนไปดูว่ามันเป็นยังไงที่นี่มันก็เป็นแบบที่เดินเล่นขึ้นไปดูวิวข้างบนนะคะตอนนี้ได้ยินปะว่าเสียงอะไรเสียงลมนะนี่เดี๋ยวเราต้องเดินไปที่นู่นเดินไปตรงนี้แล้วก็เดินขึ้นดอยไปข้างบนนู่นอีกเดี๋ยวดาวจะไปคนแรกเลยไม่รอแม่หรอกไปกันค่ะเช้านี้ณตอนนี้หนาวสิบแปด
หนาวหนาวเออ
สิบเก้าองศา หนาวหนาวเวอร์
หนาวหนาวนี่เอออ่าcái gì đó cái gì đó
<laughs>
cá to là máu.
จะบอกว่าทำไมเราถึงขำนะคะเพราะว่าตอนแรกเราเดินมาใช่ไหมแล้วเราก็ไม่ได้เอาน้ำไม่ได้เอาขนมไปเลยแล้วก็เผื่อว่าคุณแม่จะเหี่ยวก็เลยให้คุณตากลับไปเอาที่รถแล้วก็ <laughs> คุณตานางก็เอามาทั้งถุงเลยซึ่งมันใหญ่มากก็ตอนแรกก็คิดว่านางจะเอามาแบบเล็กๆไงเพราะว่าเราก็ขึ้นไปใช่ป่ะแล้วมันอาจจะเหี่ยวไงก็เลยกินนิดหน่อยเนี่ยแต่นางมาทั้งถุงแบบอลังการ <laughs> ทั้งดาแล้วก็แม่ก็เลยขำแค่นี้เลยค่ะจริงๆอ่ะเขาห้ามเอาขนมขึ้นไปนะแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาไม่ได้อะไรอ่ะหมายถึงว่ามันไม่ได้เป็นช่วงที่แบบมีคนคุมอะไรอ่ะเราก็ขึ้นไปได้แต่ว่าต้องรับผิดชอบนะคะเก็บขยะลงมาด้วยนะเข้าใจไหมจะได้ไม่ต้องเป็นมลพิษนะคะนี่ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าร้อนแล้วไงมันจะร้อนแล้วนะคะมันร้อนแล้วแหละแต่ว่าแค่ฝนตกแล้วอากาศมันก็เลยเย็นขึ้นนะคะฝนตกแรงมากทุกคนก็เลยขึ้นมาค่ะนี่เราจะถึงแล้วนะคะนี่เห็นไหมตรงเนี้ยเขาปิดหมดเลยเพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยวอืมตอนนี้มีแค่เราแล้วดอกก็สวยมากดอกอะไรไม่รู้โอ้มันหนึ่งตัวที่หรอมีรถมาแล้ว
哦，这有个比多少？
มีรถมาแล้วนะคะหนึ่งคัน
要不更多。
เราก็เป็นคันที่หนึ่งเขาเป็นคันที่สองค่ะเราเป็นที่หนึ่งค่ะเดี๋ยวดูนะคะว่าที่นี่ที่ไหนมีแบบนี้ที่นี่เลยอู้สวยงาม ผาบ่องประตูรักแห่งขุนเขานะคะตำบลปออำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย
แม่
เนี่ยค่ะตรงนี้นะคะ ถ้าใครที่มาช่วงที่เขาท่องเที่ยวอ่ะก็จะมีม้าให้แล้วก็จ่ายตังค์แล้วเขาก็จะให้ม้าเนี่ยพาเราเดินไปตรงนี้ เดินขึ้นไปบนเขานู่นเลยแต่ว่าเราแข็งแรงมากเรายังไม่เคยนั่งม้าเลยใช่ปะ เราเดินด้วยขาสองข้างของเราเอง เรากำลังจะไปเห็นอีกข้างนึงแล้วนะ
เดี๋ยวนี้หนูบอกให้หุยดามีหมอกด้วย
วิวสวยมาก มีหมอกเบาๆด้วยเย้
ดาฉันว่าถอดเสื้อเถอะ
我哟，老多了就去投资了噻，菜还有菜。
แม่บอกว่า
รับอากาศเย็นๆรับอากาศเย็น
หนาวขนาดนี้จะถอดเสื้อได้ยังไง ใช่ลมเย็นอะ
那我了这套死噻，套死อะไร呀？
ต้นเมเปิลนะคะที่ยังไม่เปลี่ยนสีไม่น่าจะเปลี่ยนสีมั้งเพราะว่าเป็นเมเปิลเมืองไทย
你这店家们这样木上这，好污啊，
แม่ ทุกคนรู้ไหมว่าแม่พูดอะไรแม่บอกว่าให้ดาดูทางด้วย
好污的，那就做去装的。
เดี๋ยวดาตก ตรงนี้มันจะอันตรายนิดหน่อยนะเขาบอกว่าเตือนระวังอันตรายเดี๋ยวตกเหวนี่ตรงนี้ ทุกคนดู ว้าว เดี๋ยวจะพาไปใกล้ๆบอกเลยว่ามาหลายรอบมากเนี่ยอันตรายมากเขาบอกว่าห้ามไปใกล้เพราะว่าดี
เป็นไรเนอะ
ดูนี่นะ ไม่มีอะไรกั้นนะคะทุกคนถ้าตกคือ ตาย
这那哎，我家都去做么烧的，我要不要的。
เราจะสอบวีเดียเราอยู่อ้วยอย่าธรรมชาติแล้วก็ชอบเยอะๆเนี่ยดูสิ
你去路边要不要弄？
เขาไม่ได้กั้นนะเราก็ต้องระวังนะ
哦，这那好嘛？
เชี่ยหรอ
呃，这那好嘛，要做这样嘛，弄差了。要他到了没？到了没拍呀？
นี่ อ๋อ อุ้ยจอไม่เม่นซะ นี่ตรงนี้ มันก็คือแบบฟิวลงไปข้างล่างเลย มันก็อันตรายนิดนึงเราก็ต้องแบบ be careful
到那好最好嘛，到嘛到老的老了。
ว้าว
ๆแม่คะมาถ่ายรูปกับหนูเลยเนาะ
อุ้ย อุ้ยมีหมอกด้วยทุกคนหมอกสวยมากดูสิ ดู ว้าว มองไม่เห็นดานเดี๋ยวดาไทยฝั่งนู้นดูสิ มาเจอหมอกด้วย สวยจังดูสิ
海边上山里那不中。
ทุกคนดู เย
这个做他们在底下。
้ ว้าว ตรงนี้เขาจะมีแบบเป็นจุดเป็นจุดนะคะเราก็จะเดินขึ้นไป เป็นจุดเป็นจุดของเขาว่าตรงนี้มันจะเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยคนนี้ถอดเสื้อแล้วนะทุกคนเนี่ยคนนี้ถอดเสื้อแล้ว บอกว่าอากาศเย็นๆ
ใช่
我过了，咱们
เราก็ต้องแบบเอ่อรับอากาศเย็นๆก่อน
在啊你好嘞。
มั่วมะม่วงของน้องเป็นโมเดลซีเรียสแต่เฉพาะซะ
เราจะไป
呃，
นี่ตรงนี้
นะฉันยังไม่เคยไปถึงนู่นเลยเดี๋ยวเราจะต้องไป
เดี๋ยวเราก็ต้องถอดแล้วแหละ
你去
ถึงนู่น
เธอไม่เคยไปใช่ไหม
见那个到么嘛？
เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปเองนู่นเดี๋ยวเราจะไปที่นู่นบนเขานู่นเลย
那是
นี่เลย
那是知道的。
สวยมาก เดี๋ยวเราก็ต้องถอดเสื้อแล้วแหละเพื่อต้อนรับเออไม่ใช่เพื่อรับอากาศเย็น
那你咋到了？那你拿了。
ๆมามาเนอะมามาแปลว่าค่อยๆนะคะ
东的看哈。
ย่อสอยหมอว่า
呃，你这话老很。
นี่ แบบนี้เดี๋ยววิ่งไปแซงหน้า แซงหน้าเลย เดี๋ยวเราจะเดินไปนู่น โอ้
หนาวหนาวอ่ะ
หนาวหนาวเออ
ฮะ
อันนี้ใครมาขี้ไว้
<laughs> มามาที่สิ
เพื่อนเธอ เพื่อนเธอ
อันนี้เป็นขี้ม้าใช่หรอ
เฮ้ย
เนี่ยขี้ม้า
nhớ sổ mà sao vậy không có luôn lỡ
เนี้ยเสามาจะอยู่ลงเก้า
cái cho không có
ล้วน นะแม่บอกว่า
luôn.
ถ้าอยู่ข้างบนนี้ทำไมมันสวยอะไรแบบนี้ ป่าหินนะคะ ทำไมเป็นป่าหินอ่ะที่มันก็น่าจะเป็นป่าหินปะ
Phải lúc được trên nó.
ตอนนี้เราเดินมาถึงที่ ช่องผาขาดแล้วค่ะอ๋อ นี่ช่องผาขาดอยู่ข้างในนี้เดี๋ยวเราโอ้นี่ไง
โอ้ยยังไม่เคยมาถึงตรงนี้
เดี๋ยวพาทุกคนไปดู One two three four
โอ้ โอ้โหสวยจริงเลย
โอ้โหสวยจริงเลย
โอ้โห
ว้าว
สวยเลย โอ้โหมึงลอยตัวตัวถึงตัวตัวตัวเดือดแล้ว
โอ้โห สวยจังเลย
โอ
นี่
้
แม่สวยไหม
สวยสิ
สวยมากๆเลย
สวยมากๆสวยมากก็ได้สิกูจะก็กลัว
สวยมากๆ กุกุนดา ดาถามแม่ใช่ไหมว่าเนี่ยทำไมมันถึงขาดแม่บอกว่า
là nó giờ tu ua lúc họ trung em mua là sáng đầu thái ờ lần lo chị mua họ nó lần đồng lo sát tỏ chị em mua đầu thái chị luôn tu nó ua lúc họ trung lúc họ trung nó cao mồ
不要掉了，过 来ถามหรอก
giờ tia là mà giờ chính xí
แม่บอกว่าตรงนี้มันเป็นตู้ก็คือสวรรค์นะเหมือนกับสร้างมา
สวรรค์
สร้างมาเพื่อให้แบบ
ประตูเข้าไป <laughs> ไป
ใช่ ระหว่างไทยกับเราอีว่าโอ๊ย
อืม
คุณแม่ของดิฉันนี่นะแบบ
ก็ไทยกันคนเรา
เดี๋ยวจะถ่ายให้เห็นหมอกกันนะ
คนเราอยู่นี่คนไทยอยู่โน้น
เย้เช้านี้ถือว่า คุ้มมากเลยค่ะทุกคนนี่ดูสิ ฝนตกแค่คืนเดียวนะแบบหมอกขึ้นเลยอ่ะคือดีใจมากแม่น้ำโขงหรือเปล่ามันจะมีแบบเนี้ย
เออใช่แล้วนะของ
แบบนี้เลย ใช่สวยๆไปแบบนี้เลยไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า
อยู่กลางกลางนั่นแหละ
ใช่เพราะมีหมอก
กลาง
สวยมากทุกคน เราก็จะขึ้นไปข้างบนนี่ ข้างบนนู่นเดินเขาขาดอยู่ตรงนี้นะถ้าใครที่มาเราก็ต้องขึ้นมาหน่อยนึงนะ เราจะได้เห็นวิวสวยๆ แบบนี้เราเดินมาจากข้างล่างนู่นแล้วเราก็ขึ้นไปข้างบนตรงนี้เขาจะมีบันไดให้นะดูสิ แบบนี้ วิ่งค่ะทุกคน จากตรงนี้ไปหาคุณตากับแม่ Let's go ถึงแล้วนี่เห็นไหม คุณตากับแม่
ถึงแล้
อุ้ยแสดงว่าหนูแข็งแรงกว่าแม่และคุณตาหนูวิ่งขึ้นมานะ
ว สวยดีดีแล้ว
สวยจริงๆแล้ว เธอเหนื่อยเหรอแสดงว่าเธออ่อนแอตาเธอต้องไปออกกำลังกายนะ อันนี้ คนที่ขึ้นมาแล้วก็เหนื่อยมากๆแสดงว่า ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะคะเออลองวิ่งสิ ยิ่งสูงยิ่งสวยบอกเลย หนึ่งศูนย์สอง ผาตั้งหนึ่งศูนย์สอง นี่ โอ้ วอน เราอยู่นี่ เราอยู่นี่แล้ว ว้าย อู้ สวยจังเลย แม่ดาขำมาดู ตอนแรกนะคิดว่ามันเป็นหลุมอะไรแล้วแม่บอกว่าตอนนั้นอ่ะเขาสู้รบกันแล้วเขาก็ขุดเพื่อหลบนะคะ
แล้วชิเซ้แอรู้เจ็บได้เนาะ
โอ หรอ ตอนแรกอะดาคิดว่ามันอาจจะเป็นแบบว่าขุดเพื่อให้แบบให้น้ำมันไหลหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่มันไม่ใช่ดูดิเป็นร่องอย่างเงี้ยยังเป็นอยู่อะ ตั้งกี่ปีแล้วก็ยังเป็นอยู่นะดูสิ ร่องแบบเนี้ย นี่ แล้วดูสิสองคนนี้คือหิวข้าวไม่ไหวแล้วนะคะ อย่าลืมเก็บขยะลงไปด้วยนะถ้าใครพกขึ้นมาต้องเก็บนะคะเพื่อให้ความเป็นธรรมชาติของเรายังคงอยู่ต่อไปนะคะ
อยากเข้าแล้ว
จะอยู่ที่นี่จนหมอกมันหายเลยได้ไหมไม่ได้หรอกเดี๋ยวแม่จะต้องลงไปแล้ว นี่เรามาอยู่มุมนี้ โอ้ สวยมาก สวยมากทุกคนดูสิ เจอกันใหม่นะคะ
เจอกันใหม่นะคะ
เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายนะคะ ฟิว
รู้หรอ